สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสาธิตการปลดล็อก Oppo นะครับข้อมูลไม่หายนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไข Oppo โดยที่ให้ข้อมูลของเครื่องไม่หายนะครับมีที่ร้านเราร้านเดียวนะครับสำหรับการแก้ไข การปลดล็อกรายเดือนของ Oppo แล้วข้อมูลไม่หายนะครับสำหรับ ตัวนี้ก็เป็นอีก Oppo หนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ติดล็อกรายเดือนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขปลดล็อกโดยที่ไม่ให้ข้อมูลของลูกค้าหายนั่นเองนะครับ เดี๋ยว จะต้องทำการแกะฝาหลังนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Oppo นะครับทุกรุ่นนะครับ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกกับทางร้านนะครับ เรามีทั้งแบบข้อมูลหายและข้อมูลไม่หายนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากได้ข้อมูลจริงๆนะครับ ก็ทักมา ปลดล็อกกับทางเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการไขน็อตนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ หรือจะแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ รวมไปถึงเพจ Facebook ของร้านนะครับ ที่เรา ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ จะติดต่อมาทางไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำการปลดล็อก Oppo แบบข้อมูลไม่หายนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อกันเลย ตอนนี้ประกอบไปได้ 10% แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อทดสอบกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องจะเปิดติดหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงข้อมูลของเครื่องจะมีหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ข้อมูลของเครื่องอยู่ครบเลยทีเดียวนะครับ ข้อมูลไม่หายนะครับ ก็เดี๋ยว เราทำการทดสอบอะไรอีกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวไปทำการประกอบเครื่องนะครับ เพื่อจะส่งคืนลูกค้ากันนะครับ สำหรับ Oppo ที่จะปลดล็อกแบบข้อมูลไม่หายนะครับ ก็ทักมาสอบถามกับทางร้านได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปทำการ ประกอบเครื่องนะครับ และปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับกด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับเป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ